นี่เอาไปใส่กุ้งแหมแล้วนี่ เอาข้าวคลุกกับกะปิเจ้า ข้าวกับกะปิใส่เป๋นเหยื่อ ห้อยตองแตงตองแตง
นี่หำจักหน่อย
หอมกะปิหุยหุยเจ้า ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เหยื่อพันก็จะฮุบนะเจ้า ฮุบเดี๋ยวจะใส่กระสอบนะเจ้าเนาะ นี่ทั้งหมดหกหลังเจ้า ตี้พันจะเอาไปใส่วันนี้นะ ใส่เรียบร้อยแล้วเหยื่อ เดี๋ยวไปเถิงเฮาก็แค่ก๋างแล้วก็ขว้างลงน้ำเลยนะเจ้า สบายเลย บ่ต้องเอาไปใส่ปุ้น ใส่นี่เรียบร้อยนะเจ้าเนาะ วันนี้ก็เลิกงานแล้วเร็วพอดีละเจ้า วันนี้ก็จะไปใส่ใก้ๆ บ้านเนี่ยเจ้า ขี่รถไปยามเดียวเจ้านี่นะ ลุ่มฟาร์มหมูนี่เจ้า ตี้วันก่อนครั้งแรกตี้พันใส่นั่นนะเจ้า แต่วันนี้จะมาใส่อันแหมฟากนึ่ง ฟากนี่ก็จะเป๋นตางลัดลงไปนะเจ้า อยู่นี่ก็หันอยู่ปู๊นนะ น้ำอยู่ปู๊นนะ เนี่ยเป๋นตางขี่ลัดลงนี่ เดี๋ยวก็จะเดินต่อไปนะเจ้า ข้างนี่ก็จะเป๋นแปลงหอมหัวใหญ่เนาะ เปิ้นก็จะปลูกไว้เนี่ยเจ้า ตางหน้านี่เปิ้นไถจะเตรียมไว้ปลูกก็ยังบ่ฮู้เจ้านี่นะ ไถเรียบร้อยละ เนี่ยเจ้า จะจอดรถละไว้เนี่ย เดินไปเจ้า จะเดินลัดเลาะตงนาไปเนาะเจ้าเนาะ เป๋นตงเป๋นนาเจ้า นี่ก็จะเป๋นคลองน้ำเปิ้นเนาะเจ้า นาอันตี้ประเทศเกาหลีนี่นะเจ้า โอ้ ระบบน้ำเปิ้นดีเจ้า เปิ้นวางต่อวางคลองลอยเต๋มหมดนะเจ้า คลองลอย คลองส่งน้ำนั่นนะเจ้า คลองชลประทานนั่นนะเจ้า น้ำก็จะไหลเนาะเจ้าเนาะ เวลาฝนตกฝนหยังนะ เขาเนี่ยระบายน้ำดีเจ้า เขตเจ้าแต่น้ำบ่ท่วมสักเตื้อเด้ เพราะว่ามันจะไหลลงสู่ทะเลหมดเลยเจ้า น้ำนะ ตกหนักเต้าใดก็คือไหลลงทะเลหมดเจ้า เจ้า นี่ย่างมาก็เถิงแล้วเจ้า น้ำตี้พันจะเอามาใส่กุ้งวันนี้นะเจ้า นี่ก็เป๋นหลังคอกหมูนะเจ้านี่นะ อันนี้ก็เป๋นหลังแรกเจ้าตี้ขว้างลงน้ำนะ มือโยนก็เต๊อะ มืออย่างแม่นนะเจ้า เออ หงายต๊องทะเว้นทะเว้นอยู่เจ้า ปู๊นน่ะ กว่าจะลงได้ก็ขว้างสามกำสี่กำปู๊นน่ะเจ้า กว่าจะได้ศูนย์ปู๊นน่ะ สระนี่ป๋าหลายอยู่เจ้านี่นะ ป๋ากับกุ้ง พันก็จะมากางรอนะเจ้า กางรอต้นเนาะ ก็ม่วนนะเจ้าเนาะ หาอยู่หากิ๋นไปนะเจ้า ก็เหมือนบ้านเฮานะ ปูป๋ากุ้งนะเจ้า ปอได้กิ๋น ปี๋นี้ปี๋แรกตี้พันออกมาหานะเจ้า กู้ปี๋มาอยู่นี่ปะเจอ โอ้ 8 ปี๋ป๋ายแล้วนะ พันก่ำลังมาใส่เนี่ยเจ้า กู้เตื้อเด้บ่เกยใส่เกยหาสักเตื้อเด้ แต่ก่อนนั้นลุงอันคนเกาหลีเนี่ยเจ้า เปิ้นก็บอกว่า เออ สูยังบ่เอาอันตี้ใส่กุ้งมาใส่ผ่อ เปิ้นว่านะ เจ้ากับต้นก็บ่เกยได้เอามาใส่สักเตื้อเลยนะเจ้า ก็พอดีหันเปื้อนคนไทยนะเจ้า เปิ้นปากั๋นใส่กั๋น เปิ้นได้หลายเนาะ พันก็เลยสั่งจากคูปังมานะเจ้า สั่งซื้อมาหกหลังเนาะ เอามาใส่วันแรกก็หมานวันนี้นะ จากหั้นมาพันก็ไปเซาะใส่ ครั้งตี้สองพันก็ไปใส่ปู๊นเจ้า อันแหมตี้นึ่งเนาะ ก็ได้อยู่เจ้า ก็บ่ได้ปอหลายเต้าใดนะ วันนี้พันก็เลยเอามาใส่ข้างเนี่ย ลุ่มบ้านพอดีน้อยนะ เพราะว่ามันใก้ดีเนาะ เวลามาใจ๊ก็ง่ายนะเจ้า ตางมันก็ง่ายตวยเนาะ แต่ว่าปู๊นได้ขี่รถไปไก๋อยู่นะเจ้า สระตี้อันพันนั้นถ่ายครั้งตี้สองวันนั้นนะ ไปไก๋เจ้านั่นนะ ต้องขี่รถไปเมินอยู่เจ้า หลายนาทีอยู่นั่นนะ แต่อันนี้แต่มานี่กำแท้ๆๆๆ ก็เถิงเลยนะเจ้า เวลาจะใจ๊ก็กำเดียวเนาะ มันใก้บ้านนี่นะ มือแม่นขนาดเจ้า พระเอกเฮานะ
โอ้ มืด มืด
ปอได้กิ๋นได้ออกก็ยังดีอยู่นะเจ้าเนาะ ได้ออกได้แอบนะเจ้าเนาะ ได้แก๋งส้มนี่นะเจ้า ก็ประหยัดสตางค์ไปเนาะเจ้าเนาะ ป๋าก็มีประโยชน์ กุ้งก็มีประโยชน์ตวยเจ้า พันก็เซาะหาจะเนี่ยเจ้า อยู่แบบธรรมชาติ สบายใจ๋เจ้า หาคบหากิ๋นเนาะเจ้าเนาะ ก็อยู่นี่ยากหื้อมันเหมือนบ้านเฮาน่ะเจ้า มีความสุขอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับแหล่งน้ำ ก็มีปูมีป๋าหื้อกิ๋นน่ะเจ้า อันนี้ก็เป๋นหลังตี้ห้าละเจ้านี่นะ ใก้จะใส่แล้วละ เปิ้นก็จะขว้างสีทรงยากหน้อยเจ้า ขว้างบ่ได้ก็หงายต๊องแท่นแว่นแท่นแว่นนี่นะ ใส่เดาไปเจ้า อันนี้รถแมคโครเขามาขุดลอกใหม่เจ้านี่นะ ลอกคลองใหม่เนาะ แต่ก่อนนี่หมู่นี้ยังเป๋นป่าหญ้าอยู่นะเจ้า นกเป็ดเต็มหมดนะ ช่วงอันตี้ก่อนหิมะลงนี่นะเจ้า นกเป็ดมันปากั๋นมาเล่นเป๋นหมู่เต็มหมดเลยหมู่นี้นะ อันนี้เจ้าก็ใส่เดาไปนะ บ่ฮู้ว่าป๋ามันจะมาก่อตั๊ดนี่นะ ใส่ละไว้เนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวใส่เรียบร้อยปู้นนะเจ้า พันจะมาใจ๋หื้อผ่อเนาะ ว่ามันจะได้ก็บ่ได้นะเจ้า มันจะหมานเหมือนวันนั้นก้อยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นหลังสุดท้ายละเจ้านี่นะ ตะวันตกดินละเจ้า มาใส่กุ้งกั๋น มือแม่นขนาด
ตัวนั้นนะ
เอาใส่เนี่ย ต้นเอาใส่ไว้จะเนี่ย ตื้นๆ นี่เนี่ย
เอาใส่แบบเนี้ยนะ
บ่ เอาใส่ตื้นๆ นี่น่ะ
ตื้นอยู่ อย่างมันโยนน่ะ โยนมันโยนแม่นน่ะ
เจ้า ใส่เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านก่อน เดี๋ยววันใหม่นะจะมาใจ๋ มาลุ้นกั๋นนะเจ้าเนาะ ว่ามันจะได้ก่อยนะเจ้า อากาศก็เย็นเจ้า กลับบ้านแล้ว ขอบคุณหลายๆ ตี้ติดต๋ามรับชมนะเจ้าเด้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสุพรรณด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย